อำเภอตระการพืชผล วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ องค์การบริหารส่วนตำบลไหล่ทุ่ง จัดอบรมโครงการคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง กปน และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยการเลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลไหล่ทุ่ง และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไหล่ทุ่ง รุ่นที่หนึ่ง วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รุ่นที่สอง วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ อาคารเวทีมวย ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลไหล่ทุ่ง นายธีรศักดิ์ปิติพงษ์คำสุนี ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลไหล่ทุ่ง ปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไหล่ทุ่ง และนางสไลจันทวัน ข้าราชการบำนาญ ประธานกกต.องค์การบริหารส่วนตำบลไหล่ทุ่ง กล่าวกับคนข่าวภูธรว่า การจัดอบรมคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง กปน และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยการเลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลไหล่ทุ่ง และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไหล่ทุ่งครั้งนี้ ได้มีการเข้มงวดเกี่ยวกับเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งประจำหน่วยเลือกตั้ง และป้องกันเกี่ยวกับโรคโควิด สิบเก้า การจัดที่นั่งต้องเว้นระยะห่างตามที่ทางราชการกำหนด เพื่อป้องกันความปลอดภัยของคณะกรรมการที่เข้าร่วมอบรมโครงการครั้งนี้ นายธีรศักดิ์ปิติพงษ์คำสุนี ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลไหล่ทุ่ง ปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไหล่ทุ่ง และผู้อำนวยการการเลือกตั้ง ประจำองค์การบริหารส่วนตำบลไหล่ทุ่งยังกล่าวต่ออีกว่า การอบรมเรื่องความรู้เกี่ยวกับเจ้าพนักงาน ผู้ดำเนินการเลือกตั้งประจำหน่วยเลือกตั้ง หรือทบทวนหน้าที่ก่อนฝึกปฏิบัติหน้าที่ในการจัดออกเสียงลงคะแนน แนะนำเครื่องมือแบบจำลองหน่วยเลือกตั้ง สื่อประกอบการอบรม ชี้แจงรูปแบบการฝึกปฏิบัติหน้าที่ในการจัดการออกเสียงลงคะแนน การฝึกปฏิบัติหน้าที่ในการจัดการออกเสียงลงคะแนน ก่อนวันเลือกตั้งและในวันเลือกตั้ง การรับมอบวัสดุอุปกรณ์แบบพิมพ์ประจำหน่วยเลือกตั้ง การจัดเตรียมสถานที่เลือกตั้ง และการออกเสียงลงคะแนน ที่สำคัญคือการจัดสถานที่นับคะแนน การนับคะแนนรายงานผลคะแนน และดำเนินการภายหลังการนับคะแนน ต้องมีความเข้มงวดทุกขั้นตอน นายธีรศักดิ์ปิติพงษ์คำสุนี ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลไหล่ทุ่ง ปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไหล่ทุ่ง ในฐานะเป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้ง ประจำองค์การบริหารส่วนตำบลไหล่ทุ่งกล่าว ทีมงานข่าวอำเภอตระการพืชผลอุบลรายงาน